สวัสดีค่ะ Ferret เฟอร์ใจกลับมากับน้องบรูโน่ค่ะ กับคำถามที่ว่า Ferret เขาผสมพันธุ์กันยังไงนะคะ นี่เราก็เริ่มตั้งแต่เขาเริ่มจีบๆกันเลย ซึ่งค่อนข้างดูจะรุนแรงนิดนึง โดยพฤติกรรมแรกๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการเข้าไปเลียๆ แล้วก็เริ่มไล่งับคอลากไปตามซอกมุมต่างๆนะคะ และเมื่อตัวเมียเขาเริ่มยอมผสมพันธุ์ด้วยแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มนิ่งแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวผู้เขาก็จะพาไปยังซอกมุมที่โปรดปราน หลังจากนั้นก็เริ่มมีกิจกรรมกันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะ ที่ต้องคอยดูแลไม่ให้น้องเขาใช้ความรุนแรงกับตัวเมียมากจนเกินไปนะคะ บางทีการกัดที่รุนแรงเนี่ยก็ทำให้เกิดแผลในตัวเมียได้ หรือตัวผู้ไม่ยอมหยุดทำ เราก็ต้องคอยแยกน้องออกมานะคะ เพื่อไม่ให้น้องเหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยหอบจนหายใจไม่ทันกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเมียเขาก็จะโหยหวนเล็กน้อยนะคะ ก็คอยคอยเฝ้าระวังคอยดูน้องเอาไว้หน่อยนึงดีกว่า ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าน้องติดท้องไหมนะคะ ก็เช็คจากร่างกายภายนอกได้เบื้องต้นเลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นตัวเมียที่ปกติค่ะ หัวนมมีลักษณะปกติไม่เป่งไม่อะไรนะคะอ้วนนิดหน่อยขนไม่ร่วง ในขณะที่ตัวเมียที่ท้อง ขนบริเวณท้องเนี่ยจะร่วงออกไปก่อน แล้วก็หัวนมมีลักษณะเป่งแดงแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้สังเกตว่าขนน้องเขาจะเริ่มร่วงออกไปแล้ว ซึ่งคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูแลเฟอร์เรตตั้งครรภ์กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย